สวัสดีค่ะเด็กๆป .4 ทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาดนตรีเช่นเดิมนะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วเราได้เรียนเรื่อง ค่าของตัวโน้ตแล้วก็เรียนเรื่องจังหวะนะคะ ได้สนุกสนานกับการทำคลิปสั้น เคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบจังหวะนะคะครั้งนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของระดับเสียงของตัวโน้ตนะคะ โดย เราจะมาฝึกเขียน ตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นนะคะ อย่างที่1เรามารู้จักกับส่วนประกอบของบรรทัด5เส้นนะคะ บรรทัด5เส้นประกอบด้วยเส้น5เส้น แล้วก็ช่อง4ช่องนะคะ ถัดจากบรรทัด5เส้นเราก็จะเจอกุญแจประจำหลักนะคะ เรียกว่ากุญแจซอน แล้วถัดไปเราก็จะเจอ เส้นที่แบ่งห้องเด็กๆเห็นไหมคะ เส้นที่ขีดกั้นห้องนั้น จะเป็นตัวกำหนดความยาวของเพลงนะคะ เราก็จะมาลองเขียนโน้ตบนเส้น โน้ตในช่องนะคะ แล้วก็เขียน เสียงดนตรีที่เรียกว่าสเกล C major นะคะ ก็เยอะแยะนะคะ แต่ เมื่อเด็กสามารถบันทึกโน้ตลงไปที่บรรทัด 5 เส้นแล้วเด็กๆก็อ่านโน้ตออก ก็จะทำให้เรา ร้องเพลงง่ายขึ้น เล่นดนตรีง่ายขึ้น แล้วก็สื่อสารกับคนอื่นได้ ง่ายขึ้นนะคะ ฝึกเขียนกันเลยนะคะ เด็กๆก็นำการ์ดที่เราได้ตัดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมานะคะ การ์ดใบที่1นะคะ เราจะเริ่ม ขีดเส้นนะคะ 5 เส้นนะคะ ให้ระยะห่างของเส้นเนี่ยเท่าๆกันนะคะ ค่อยๆขีดนะคะ แล้วทีนี้ก็เขียน หมายเลขประจำเส้นนะคะ เขียนจากด้านล่างนะคะ เส้นที่1 2 3 4 5 นะคะ เขียนไว้ แล้วอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เขียนเป็น ระหว่างเส้นนะคะ เขาเรียกช่องนะคะ ช่องที่1 2 3 4 นะคะ เขียนจากด้านล่าง เราก็ จะเห็นว่า บรรทัด5เส้นประกอบด้วย เส้น5เส้นนะคะ แล้วก็มีช่องทั้งหมด4ช่องนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ต่อไปเราก็ลองมาเขียนนะคะ กุญแจประจำหลักหรือกุญแจซอนนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นระดับ เสียงกลางนะคะ ใช้สำหรับ ฝึกร้องเพลงหรือฝึกเครื่องดนตรีที่เป็นเสียงกลางถึงเสียงสูงนะคะ ขั้นที่1นะคะ เด็กๆเขียนตัว J นะคะ เขียนตัว J จาก เส้นที่5ลงมาใต้เส้นที่1นะคะ ขั้นที่2นะคะ เขียนครึ่งวงกลมเล็กๆนะคะ จากด้านบนนะคะของตัว J นะคะ มาจบที่เส้นที่4นะคะ ขั้นที่3เขียนครึ่งวงกลม ด้านซ้ายนะคะ มา จบที่เส้นที่1นะคะ ขั้นต่อมา ลาก เส้นโค้งนะคะ ลากเส้นโค้ง มาด้านขวามือนะคะ แล้วก็ขั้นต่อมา ลากเส้นนะคะ ให้มันไปทับที่เส้นที่2นะคะ เราก็จะได้เป็น กุญแจซอนแล้วนะคะ เด็กๆหยิบการ์ดใบที่3ขึ้นมานะคะ ลองเหมือนเดิมนะคะ ขีดเส้น5เส้นนะคะ แล้วก็เขียนกุญแจซอน แล้วก็เขียน เส้นกั้นห้องนะคะสัก3เส้น แล้วอันสุดท้ายเส้นกั้นห้องของเราก็จะเป็น เส้นคู่2เส้นนะคะ โดยเส้น ท้ายสุดจะเป็นเส้นทึบเขาเรียกว่าเป็นการ จบเพลงนะคะ ถ้าเส้นกั้นห้องธรรมดาก็จะเป็นเส้นเดียวนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ เราก็จะมาที่การ์ดใบที่4นะคะ ใบที่4เด็กๆลองเขียนโน้ตบนเส้นดูนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่ถนัด กุญแจซอนนะคะ เพื่อความรวดเร็วอาจจะเว้นไว้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆเขียนเฉพาะโน้ตตัวกลม ให้คาบเส้นนะคะ จากด้านล่างคาบเส้นที่1เรียกว่าโน้ต E คาบเส้นที่2เรียกว่าโน้ต G คาบเส้นที่3เรียกว่าโน้ต B แล้วก็ คาบเส้นที่4เรียกว่าโน้ต D แล้วก็คาบเส้นที่5เรียกว่าโน้ต F นะคะ ต่อไป การ์ดใบต่อไปนะคะ ก็เป็น โน้ตในช่องค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เพื่อความรวดเร็วเรายังไม่ต้องเขียนกุญแจซอนก็ได้ค่ะ เราเขียนเฉพาะโน้ตในช่องนะคะ ช่องที่1คือโน้ต F ช่องที่2คือโน้ต A ช่องที่3คือโน้ต C และช่องที่4คือโน้ต E นะคะ ค่ะหลังจากที่เขียนโน้ตบนเส้นกันในช่องแล้วนะคะเมื่อกี้บอกมีตัวอักษรต่างๆที่ คุณครูบอกไปแล้วเด็กๆอาจจะงงว่า โน้ต A B C D เนี่ยคืออะไรนะคะ เราก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โน้ต A B C D E F G A B C เนี่ย เป็นชื่อของ โน้ตในสเกล C major นะคะ เด็กๆอาจจะเคยฝึกร้องโน้ตมาบ้างก็คืออย่างเราจะเคยจะร้องว่า โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสียงร้อง แต่ว่าเวลาเขียนเป็นชื่อเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะว่า โดก็คือ C นะคะ เรามาดูนี่ ที่เขียนไว้นะคะ เราลองเขียนนะคะ เส้นน้อยนะคะ แล้วก็เขียนโน้ตตัวกลมคาบเส้นน้อยก็จะเรียกว่า โด นะคะ ลองเขียน ใส่การ์ดของเด็กๆนะคะการ์ดแผ่นที่6ละ การ์ดแผ่นที่7เด็กๆก็ลองเขียน โน้ตตัวกลมนะคะใต้เส้นที่1เรียกว่า เร เรนะคะหรือ D นะคะต่อไป การ์ดใบที่8นะคะ ชื่อโน้ตมีหรือว่า อักษรภาษาอังกฤษเรียกว่า E นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเพื่อความรวดเร็วก็เราก็ยังไม่ต้องเขียน กุญแจซอนนะคะเดี๋ยวเอาไว้มีเวลาว่างค่อยไปเขียนเพิ่มนะคะ ต่อไป เห็นโน้ตช่องที่1ไหมคะ คือโน้ตฟาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าโน้ต F นะคะ ต่อไปก็โน้ตบนเส้นที่2นะคะ เสียงซอน หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าโน้ต G นะคะ ต่อไป ช่องที่2นะคะ แล้วก็เขียนวงกลมให้อยู่ในโน้ตตัวกลมให้อยู่ในช่องนะคะเรียกว่าโน้ต A โน้ตลาหรือ A นะคะ แล้วก็ เส้นที่3นะคะเขียนโน้ตบนเส้นหรือโน้ตคาบเส้นเนี่ย เรียกว่าโน้ต T หรือโน้ต B นะคะ ต่อไป ช่องที่3นะคะเขียนโน้ตตัวกลมนะคะอยู่ในช่องนะคะ เรียกว่าโน้ตโด หรือโน้ต C นั่นเองนะคะ เด็กๆก็ลองมาเรียงนะคะตามรูปที่เห็นนะคะเป็น เรียงทางขึ้นนะคะโน้ตดนตรีมีทั้งหมด7เสียง8ระดับนะคะลองไล่ดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7และจบด้วยตัวมันเอง ระดับที่8นะคะระดับที่1และระดับที่8เป็นโน้ตเดียวกันนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีโน้ต C D E F G A B C นะคะ ระดับที่1 2 3 4 5 6 7 1นะคะเสียงของโน้ตก็คือโดเรมีฟาโซ ลาทีโดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสเกลทางขึ้นนะคะ ถ้าไล่ลงจากที่8นะคะเด็กๆเห็นไหมคะก็จะเป็นโดทีลาโซฟามีเรโดนะคะก็จะเห็นไหมไล่จาก ช่องที่3เส้นที่3ช่องที่2เส้นที่2แล้วค่ะช่องที่1เส้นที่1ใต้เส้นที่1แล้วก็อยู่บนเส้นน้อยนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ C B A G F E D C มาถึงข้อนี้เราลองมาทายตัวโน้ตกันนะคะ เป็นโน้ตอะไรเอ่ยนะคะครูหยกมีโน้ตให้อยู่3ตัวนะคะ วิธีทายเด็กๆก็ หยิบ บัตรตัวโน้ตทั้ง8นะคะมาวางเรียงไว้ตรงหน้าก่อน อยู่เส้นที่2ต้องหยิบการ์ดมาดูสิคะ ต่อไปเป็นโน้ตบนเส้นที่1นะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อันนี้คือโน้ต E นะคะ สุดท้ายโน้ตนี้ลองหยิบการ์ดขึ้นมาสิคะ แล้วลองอ่านดูว่าโน้ตตัวนี้คือโน้ตอะไร เมื่อกี้เป็นโน้ตเสียงต่ำนะคะ ต่อไปโน้ตเสียงสูงที่สุดของเรา ครูหยกใบ้ให้นะคะ เป็นโน้ตระดับที่ 8 หยิบการ์ดขึ้นมาค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลย มันคือโน้ต C เอาละ เห็นไหมคะ C ถ้าต่ำจาก C มาขั้นหนึ่งล่ะคะ อยู่เส้นที่ 3 โน้ตนี้คือโน้ต B ต่ำจาก B มาอีกขั้นหนึ่งล่ะคะ โน้ตนี้คือโน้ต ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมคะ แล้วก็ลองไล่ดู C B มันคือโน้ต A ต่อไป โด ที ลา โน้ตนี้ก็คือโน้ตลานะคะ ก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่เด็กๆป.4 ทำได้ใช่ไหมคะ โอเค เราก็มาดูใบงานของเรานะคะ เป็นใบงานที่เกี่ยวกับการเขียนโน้ตนะคะ ให้นักเรียนเขียนโน้ตสากลตามที่กำหนดนะคะ อันที่หนึ่งก็คือให้เขียนโน้ตตัวกลม บนเส้นนะคะ เราก็จะเห็น บนเส้นที่1เราก็เขียนโน้ตตัวกลมไปที่ เส้นที่1บนเส้นที่3เราก็นับแล้วค่ะ นับจากข้างล่าง 1 2 3 ก็เขียนที่เส้นที่3บนเส้นที่4ก็นับไปเลยค่ะ 1 2 3 4 ก็เขียนโน้ตบนเส้นที่4ครูหยกช่วยไป3ตัวนะคะ ข้อต่อมา ให้เขียนโน้ตตัวขาวนะคะอันแรกให้เขียนโน้ตตัวกลมต่อไปให้เขียนโน้ตตัวขาวในช่องตามที่กำหนดนะคะ เราก็จะเห็นช่องที่2แล้วก็นับจากข้างล่างนะคะ1 2แล้วก็เขียนโน้ตตัวขาวไปเลยค่ะ ให้หางโน้ตขึ้นนะคะ อันนี้ครูหยกจะช่วยหน่อยนะคะ ต่อไป ช่องที่1ง่ายมากเลยค่ะเขียนโน้ตตัวขาวที่ช่องที่1แต่ทีนี้นะคะ ช่องที่3เนี่ย1 2 3ถ้าเราเขียนโน้ตหางขึ้นเนี่ยมันจะดูยาวมากเลยนะคะให้เด็กๆเขียนตัวโน้ตแล้วก็ เขียนเป็นหางลงนะคะ ถ้าเหนือเส้นที่3ขึ้นไปให้เขียนหางลงนะคะอย่างเส้นที่2เนี่ยหางขึ้นได้อย่างช่องที่2เนี่ยหางขึ้นได้ช่องที่4นะคะมันก็ต้องเขียนหางลงนะคะ เหนือเส้นที่3นะคะให้เขียนโน้ตหางลง ข้อ2ก็ง่ายมากนะคะ เด็กๆก็ลองเขียนกุญแจซอนมาให้คุณครูสัก อีก1ชุดนะคะเขียนขั้นตอนการกุญแจซอนมาให้ครูสัก1ชุด ข้อ 3 นะคะ ให้เขียน ชื่อโน้ตนะคะ บนบรรทัด 5 เส้นก็คือเขียนสเกล C major ทางขึ้น และสเกล C major ทางลงนั่นเองนะคะ ก็จะเริ่มแต่ว่า ให้เด็กๆเขียนโน้ตเป็น บรรทัดที่ 1 นะคะ ให้เขียนเป็นโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นะคะ นี่คือทางขึ้น ทางลงก็โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด นะคะ ให้เขียนเป็นชื่อโน้ตอย่างเดียวนะคะ แล้วก็บรรทัดที่ 2 ก็ใส่อักษรอะไรไปคะ C D E F G A B C แล้วก็ทางลงนะคะ C B A G F E D C นะคะ ตัวโน้ตเขียนให้แล้วเด็กๆเขียนแค่ เสียงของโน้ตแล้วก็ ชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ เด็กๆก็ เขียนเสร็จก็ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มของห้องเรียนเช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย